ท่านท่านประธานเพิ่นสิภาว่า
ปีปีปีอั่น ปีนั้นแหมแม่ที่เราแห่แล้วมีอั่น ที่เราแห่
แห่แห่
ปีปีรุ่นมาบ่ค่อยปานใดเดะปีปีแรก
ปีนั้น ปีนั้นมันนั่นโควิดโควิด
โอ้โควิด
โควิด
เออเออแม่น
ปีพอรังสรรค์
ปีนั้น
แม่น
แห่แห่อ้อมบ้าน
เขาจัด
เคย
เขา
แห่ไง
เห็นหยังก็บ่ได้
จัดแห่อ้อมบ้านอยู่แต่ว่าเขาบ่ได้นั่งกิน
แต่ว่าปี
แห่
นำกัน
ปีนั้นแหมปีที่เราจัดใส่สงกรานต์แหม
สามพัน
ครับ ไม่ไม่ปีนั้นแหละปีโควิดนั่นแหละ
ก่อนผมมาท่าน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 กำนัน
ปีโควิด
พอรังสรรค์จัดสองเทีย
ฮะ
บ่บ่มันมันมีสองเที่ยเดะเที่ย
แม่น
อ๋อเหรอ
หนึ่งน่ะ
พอรังสรรค์จัดสองเทีย
อ๋อตอนรอบนั้นน่ะม่วน
ครับ
รอบมาใหม่ๆ
รอบแรก
เออ
รอบแรก
น่ะม่วน
รอบแรกมันไม่มีแห่
รอบโควิดน่ะบ่ม่วน
อ๋อ
รอบรอบสองเขาเอาอ่อนมาปูนั่งกินนั่นนี่
ใช่ใช่ค่ะ
อืมปูสาดนั่งกินน่ะรอบสอง
เออ
เดี๋ยวเราค่อย
เฮ็ดแบบคือรอบแรก
จ้ะแม่น มันโควิดโควิดไม่มีแล้วล่ะ
รอบแรกที่ที่ที่ ที่ห้อยแห่เป็นต้นเป็นเป็น
ปูสาดเราใคร
แม่นค่ะ
เป็นเป็นอะไรอย่าง
ครับ
เป็นรุ่น
ก็เป็นเป็นรุ่น
เป็นขบวนมีรถแห่มีหยังพู้นเดะ
เป็นรุ่น
เป็น
แม่นแม่น
ม่วน
รุ่นเป็นรุ่น
แม่นแม่นเราเฮ็ดคือเก่าแหละค่ะเอาเอารถแห่เอาของนี่ก็ได้รถแห่รถแห่อ้อมบ้าน
ครับ
รอบบ้านนี่ก็ได้รอบบ้านเราปีนั้น
ครับบอยกับปากก็ ปั่นประธานท่านกำนันเลยเหรอเดี๋ยวจิเชิญอยู่เดี๋ยวจิเชิญอยู่ เพราะว่าเห็นคุณครูสู่ว่าว่า เอ้า ก่อนหน้านี่พอครูสู่อันว่าไม่เห็นพอไปเห็นว่าป้าว่าปีนี้ไทยหมู่ในรุ่นในหยังก็อยากจะถามว่าปันไหนตีตีตุ๊บแซ่บ
จ้ะ อ๋อค่ะ แม่นแม่นแม่นค่ะ
ถ้าเฮ็ดใส่ช่วงสงกรานต์มันสิ
เขาเขาถามหลาย
นี่นะเขาเห็นเชิญเส้นขบวนรถก่อน จะได้ใจได้ข้างหน้าตัวข้างอย่างเดียว
บ่ขึ้นไปดอก
ขึ้นไปคุณย่าอยู่นี่ละไปนะ
ไปไปก็บ่ขึ้นไปดอกปวดขา
หมอครับ เพิ่นเพิ่นเป็นหมอเขาเปิดเอ่อสาขาเอ่อคลินิกเสริมความงามหลายหลายสาขาเดะครับ ทั่วประเทศ
อยู่
แต่ว่าเป็นคนกันทราบ้านเรานี่คนบ้านโคกพระ บ้านเลาบ้านอิหยังนี่ล่ะ
จ้ะ บ้านโคก
อ๋อคิดพ้อตั้งแต่ตอนนั้นเป็นนักเรียน
แม่น
ผมได้เป็นอั่นพาหมู่ร้องเพลงเดะครับ
สถานว่าน่ะต้องมีญี่ปุ่น
น้องว่าคิดคิดฮอดไม่ไม่เสียไม่กินเจ้า
มีญี่ปุ่นจะว่ากันเนาะมีญี่ปุ่นก็มีหน่อย
หลังนี่ไปเปลี่ยนแปลงหลาย
แม่น
วันนี้หลังนี้
มื้อนี้อันที่จริงแล้วก็ตั้งใจว่าสิมาวันเด็ก แต่ว่าสื่อสารผิดพลาดเข้าใจผิดก็มาช้าก็ดีกว่าบ่มาอยากมาให้กำลังใจน้องๆทุกๆคนในเอ่อการที่เฮาเป็นนักเรียนอยู่ ซึ่งตอนนี้หน้าที่สำคัญของเฮาคือหยังครับ เรียนหนังสือ บางคนอยากสิถามมาเมื่อยบ่เรียนหนังสือแต่ละมื้อเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับ ยากบ่ครับ ได้ยากยาก เราเฮาเฮาเฮามีความสุขกับการเรียนบ่ดีครับ ตอนนี้เขาบอกว่าเขาเมื่อย หรือในขณะที่เขาเป็นนักเรียนอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเขาเมื่อย แต่ในอนาคตเขาสิได้เจออหย่างหลายกว่านี้ ฉะนั้นเขาบ่ต้องกังวลกับต่อไปมันสิเป็นจั่งใดขอแค่ให้ทุกคนเฮ็ดหน้าที่ในการเรียนของตัวเอง ซึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองรับผิดชอบเฮาได้มาเป็นนักเรียนอยู่หม้องนี้เฮ็ดหน้าที่ตรงนี้ให้มันดีที่สุดเฮ็ดคอยเฮ็ดไปตามลำดับป หนึ่งป สองป สามป สี่อายุเพิ่มขึ้นเราก็จะได้เรียนรู้มากขึ้นอ้ายบ่มีโอกาสทางการเรียน เรียนจบฮอดแค่ม หก แต่มื้อนี้อยากมาแบ่งปันกำลังใจอาจสิได้บ่เหมือนทุกคนแต่สัญญาว่าโอกาสหน้าสิซื้อขนมแล้วได้มาแจกทุกคนเด้อครับ อันนี้เตรียมมาไว้สำหรับผู้ใดที่เรียนดีแล้วก็ยากจนให้อาจารย์เพิ่นพิจารณามาเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นผู้ใดบ่ได้บ่ต้องเสียใจเฮาอาจสิบ่ทันได้เข้าเกณฑ์ ฉะนั้นเฮาก็ต้องเรียนให้มันเก่ง เพื่อปีหน้าอ้ายมาอีกก็สิได้มีค่าทุนการศึกษาเล็กๆน้อยๆมอบให้นะครับ ก็เหนือสิ่งอื่นใดก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนให้ตั้งใจเรียนเด้อครับ ตั้งใจเรียนแล้วก็เฮ็ดให้มันดีที่สุดเมื่อเฮามีโอกาส บางคนเขาบ่มีโอกาสคือเฮามองเฮาเฮาคิดว่ามันอาจสิยากในช่วงนี้หรืออาจสิ